สวัสดีครับ พี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน หัวข้อวันนี้คือจดหมายของพระเยซูถึงคริสตจักรทั้งเจ็ดตอนที่สามจากพระธรรมวิวรณ์บทที่สามข้อ เจ็ดถึงยี่สิบสอง ซึ่งเป็นการศึกษาจดหมายสองฉบับสุดท้าย คือจดหมายถึงคริสตจักรที่เมืองฟีลาเดลเฟียและเลาดีเซียครับ ขอเชิญอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด ข้าพระองค์ทั้งหลายต้องการการทรงนำและความเข้าใจจากพระองค์ ขอพระวิญญาณตรัสกับข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นการส่วนตัว เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะเข้าใจพระวจนะอย่างลึกซึ้ง และนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตติดตามพระองค์อย่างสุดใจ กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หลังจากที่เราได้ดำเนินชีวิตคริสเตียนมาเป็นเวลานาน การได้ยินฝ่ายจิตวิญญาณของเราก็อาจเสื่อมถอยได้ เช่นเดียวกับการได้ยินทางกายภาพที่อาจเสื่อมถอยตามวัย ในจดหมายถึงคริสตจักรทั้งเจ็ด เราได้ยินการทรงเรียกที่กล่าวซ้ำหลายครั้งว่า ใครมีหูก็จงฟังสิ่งที่พระวิญญาณตรัสแก่คริสตจักรทั้งหลาย การทรงเรียกดังกล่าวไม่ได้มีไว้สำหรับผู้เชื่อในศตวรรษแรกเท่านั้น แต่มีไว้สำหรับเราในปัจจุบันด้วยเช่นกัน บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็นสองส่วนได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง คริสตจักรที่มั่นคง และส่วนที่สอง คริสตจักรที่พึ่งพาตนเอง ข้อความสำคัญคือ พระเยซูทรงรับรองผู้ที่มั่นคง และเตือนผู้ที่พึ่งพาตนเอง ส่วนที่หนึ่ง คริสตจักรที่มั่นคง ประเด็นที่หนึ่งคือ พระลักษณะของพระเยซู จงเขียนถึงทูตสวรรค์แห่งคริสตจักรที่เมืองฟิลาเดลเฟียว่า พระองค์ผู้ทรงบริสุทธิ์และสัตย์จริง จดหมายฉบับแรกถูกส่งถึงคริสตจักรที่เมืองฟิลาเดลเฟีย ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศตุรกีในปัจจุบัน ภูมิภาคนี้เป็นที่รู้จักในเรื่องแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นบ่อย และเรื่องดินภูเขาไฟที่อุดมสมบูรณ์ พระเยซูทรงอธิบายพระองค์เองว่าเป็นผู้ทรงบริสุทธิ์ ซึ่งหมายถึงพระองค์ทรงแยกออกมา ทรงศักดิ์สิทธิ์ ทรงบริสุทธิ์ และทรงปราศจากบาป พระองค์ยังทรงอธิบายพระองค์เองอีกว่าเป็นผู้ทรงสัตย์จริง ซึ่งหมายถึงพระองค์ทรงแท้จริง ทรงเชื่อถือได้ ทรงไว้วางใจได้ และทรงเป็นพระเจ้า กล่าวคือในฐานะพระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียว พระเยซูเพียงผู้เดียวทรงดำรงอยู่ในความสมบูรณ์แบบของพระองค์ และทรงสมควรที่จะได้รับความไว้วางใจอย่างเต็มที่ในทุกสิ่ง พระเยซูทรงสำแดงต่อไปว่าเป็นผู้ทรงถือกุญแจของดาวิด สิ่งที่พระองค์ทรงเปิดแล้วไม่มีใครปิดได้ และสิ่งที่พระองค์ทรงปิดแล้วไม่มีใครเปิดได้ กุญแจของดาวิดเป็นสัญลักษณ์แห่งสิทธิอำนาจของพระเจ้าเหนืออาณาจักรนิรันดร์ที่ทรงสัญญาไว้กับดาวิดในพระธรรมสองซามูเอลบทที่เจ็ด ซึ่งการอ้างถึงกุญแจดอกนี้ พระเยซูทรงระบุพระองค์เองว่าทรงเป็นพระเมสสิยาแห่งพันธสัญญาเดิม นอกจากนี้กุญแจยังเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและการเข้าถึง ดังนั้นการถือกุญแจจึงหมายความว่าพระเยซูทรงประกาศถึงอำนาจสูงสุดของพระองค์เหนือคริสตจักรและอาณาจักรของพระเจ้า พระเยซูทรงมีสิทธิอำนาจที่จะเปิดประตูแห่งความรอดและสวรรค์ให้กับผู้เชื่อ และทรงรับประกันจุดหมายนิรันดร์ของพวกเขา พระองค์ทรงมีสิทธิอำนาจที่จะปลดปล่อยผู้ที่ถูกความตายจองจำและประทานชีวิตแก่พวกเขา ประเด็นที่สองคือมุมมองของพระเยซู เรารู้ถึงการกระทำของเจ้า ดูเถิดเราได้เปิดประตูไว้ต่อหน้าเจ้าซึ่งไม่มีใครปิดได้ เรารู้ว่าเจ้ามีกำลังน้อย กระนั้นเจ้าก็ได้ประพฤติตามคำของเรา และไม่ได้ปฏิเสธนามของเรา คริสตจักรที่เมืองฟิลาเดลเฟียได้รับคำชมเชยสำหรับความซื่อสัตย์ที่ไม่หวั่นไหว พวกเขาอาจกำลังถูกกดดันให้ปฏิเสธพระเยซูในขณะที่ต้องทนต่อการข่มเหง ทั้งทางร่างกายหรือจิตใจและความยากลำบาก แต่พวกเขาก็ยังมั่นคง ยึดมั่นในพระวจนะของพระเจ้า และให้เกียรติพระนามของพระองค์ ความยากลำบากไม่ได้ทำให้พวกเขาหันหลังให้กับพระเยซูหรือตกอยู่ในการไม่เชื่อฟัง แต่กลับทำให้พวกเขาใกล้ชิดพระองค์มากขึ้น พร้อมทั้งพึ่งพาในพละกำลังและพระคุณของพระองค์อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อเราพิจารณาถึงบทบาทของการกระทำในชีวิตของเรา เราถูกเตือนให้นึกถึงความจริงที่พบในพระธรรมเอเฟซัสว่า เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดโดยพระคุณผ่านทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ได้มาจากตัวท่านเอง แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่ความรอดโดยการประพฤติ เพื่อจะไม่มีใครอวดได้ เพราะเราทั้งหลายเป็นผลงานของพระเจ้า ซึ่งทรงสร้างในพระเยซูคริสต์ เพื่อให้ทำการดีที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าให้เราทำ การประพฤติของเราไม่ใช่วิธีที่จะได้รับความรอด แต่เป็นหลักฐานของความสัมพันธ์ของเรากับพระคริสต์ พร้อมทั้งเป็นการสะท้อนถึงความเชื่อของเราและการตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้า พระเยซูทรงชมเชยคริสตจักรในเมืองฟิลาเดลเฟียที่ยึดมั่นในสิ่งที่เป็นความจริง กล่าวคือพวกเขายังคงซื่อสัตย์ต่อพระวจนะและพระนามของพระองค์ การประพฤติของพวกเขาสำแดงถึงความเชื่อที่แท้จริงในพระเยซู ในจดหมายถึงฟิลาเดลเฟีย คำชมเชยไม่ได้มีไว้สำหรับการประพฤติเอง แต่สำหรับจิตใจที่อยู่เบื้องหลังการประพฤติดังกล่าว ซึ่งความวางใจอย่างลึกซึ้งในพระเยซูและพระวจนะของพระองค์นั้น เป็นแรงจูงใจในการประพฤติของพวกเขา หล่อเลี้ยงความอดทนของพวกเขา และเสริมสร้างความเต็มใจที่จะทนทุกข์เพื่อพระองค์ ประเด็นที่สาม คือพระสัญญาของพระเยซู เราจะทำให้บรรดาผู้ที่เป็นธรรมศาลาของซาตาน ผู้อ้างตัวเป็นยิวทั้งๆที่ไม่ได้เป็น แต่เป็นคนโกหก เราจะทำให้พวกเขามาล้มลงแทบเท้าของเจ้า และรับรู้ว่าเรารักพวกเจ้า ผู้เป็นธรรมศาลาของซาตาน คือผู้ที่อ้างว่าเป็นชาวยิวแต่ไม่ได้เป็น พระเยซูทรงเรียกพวกเขาว่าคนโกหก พวกเขาไม่ได้เข้าสุนัตทางจิตใจ และข่มเหงผู้ติดตามพระเยซูอย่างรุนแรง พระเยซูประทานพระสัญญาอันลึกซึ้งแก่คริสตจักรว่า ผู้ข่มเหงเหล่านี้จะทราบความจริงและรับรู้เรื่องความรักของพระองค์ที่มีต่อผู้เชื่อ เมื่อนั้นผู้เชื่อจะได้รับการพิสูจน์ความบริสุทธิ์จากศัตรู ซึ่งพระสัญญานี้เตือนใจเราว่าในการต่อสู้ของเรา เราสามารถพบความหวังได้ เพราะพวกเจ้าได้อดทนอย่างยิ่งตามที่เราได้สั่งไว้ เราก็จะปกป้องเจ้าให้พ้นจากวาระแห่งการทดลองที่กำลังมาเหนือโลกทั้งโลก เพื่อทดสอบบรรดาผู้ที่อาศัยอยู่ในโลก พระเยซูยังทรงรับรองพวกเขาถึงการปกป้องในระหว่างการทดลองด้วย พระสัญญานี้อาจเกี่ยวข้องกับการนำผู้เชื่อออกจากความทุกข์ลำเค็ญครั้งใหญ่ หรือออกจากพระพิโรธครั้งสุดท้ายของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตาม พระเยซูทรงปกป้องและรักษาคริสตจักรในวิธีที่เราจะสามารถทนต่อความยากลำบากในปัจจุบัน และในความทุกข์ลำเค็ญที่จะมาถึงได้ พระเยซูทรงปกป้องและค้ำจุนเรา พระเยซูทรงหนุนใจคริสตจักรในฟิลาเดลเฟียว่า เราจะมาในไม่ช้า จงยึดมั่นในสิ่งที่เจ้ามีอยู่ เพื่อว่าจะไม่มีใครชิงมงกุฎของเจ้าไปได้ สำหรับผู้เชื่อ นี่หมายถึงการยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อ โดยหยั่งรากลึกลงในความแน่นอนของพระลักษณะของพระเจ้าและพระวจนะของพระองค์ ผู้เชื่อจะสามารถพบสันติสุขได้ในทุกสถานการณ์ ผ่านทางการยึดมั่นในความเชื่อ ความหวัง ความรักของพระบิดา ความรอดผ่านทางพระเยซู และฤทธิอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะยืนหยัดมั่นคงได้อย่างแท้จริงในพระคริสต์เพียงผู้เดียว มงกุฎของผู้เชื่อที่พระเยซูทรงกล่าวถึงเป็นตัวแทนของความรอดนิรันดร์และรางวัลที่คงอยู่ถาวร ซึ่งรวมถึงมงกุฎแห่งความชอบธรรมที่พระเจ้าประทาน และมงกุฎแห่งชีวิตที่ทรงสัญญาไว้สำหรับผู้ที่อดทนผ่านการทดลองและการข่มเหง มงกุฎเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะสูงสุดและการยอมรับในความซื่อสัตย์ หากเราอดทน เราก็จะได้รับการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ การช่วยกู้ การปกป้องรักษา และรางวัล การรับรองนี้เป็นของคริสตจักรในฟีลาเดลเฟีย และยังคงเป็นความจริงในปัจจุบันสำหรับทุกคนที่ยังมั่นคงในความเชื่อท่ามกลางความทุกข์ยาก ผู้ใดมีชัยชนะ เราจะตั้งผู้นั้นให้เป็นเสาหนึ่งในพระวิหารของพระเจ้าของเรา ผู้นั้นจะไม่จากพระวิหารไปอีกเลย บนตัวผู้นั้นเราจะจารึกพระนามพระเจ้าของเรา และชื่อนครของพระเจ้าของเราคือเยรูซาเล็มใหม่ ซึ่งพระเจ้าของเรากำลังทรงส่งลงมาจากสวรรค์ และเราจะจารึกชื่อใหม่ของเราไว้บนตัวผู้นั้นด้วย เสาในพระวิหารของพระเจ้าเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง ความมั่นคง และตำแหน่งพิเศษในการสถิตด้วยของพระเยซู พระองค์จะทรงจารึกพระนามของพระเจ้าบนพวกเขา ซึ่งหมายความว่าพระเยซูจะทรงระบุพระองค์เองกับพวกเขา และอ้างพวกเขาเป็นของพระองค์เอง นอกจากนี้ พระเยซูจะทรงจารึกชื่อนครของพระเจ้าบนพวกเขา ซึ่งยืนยันถึงที่อยู่ถาวรของพวกเขาในบ้านนิรันดร์แห่งเยรูซาเล็มใหม่ และสุดท้าย พระเยซูจะประทานพระนามใหม่ของพระองค์แก่พวกเขา ซึ่งอาจสะท้อนถึงการที่ผู้เชื่อมีส่วนร่วมในการเปิดเผยใหม่ๆ เกี่ยวกับธรรมชาตินิรันดร์ของพระองค์ คริสตจักรที่เมืองฟีลาเดลเฟียอาศัยอยู่ในบริเวณที่มีแผ่นดินไหว แต่พวกเขาอดทนเพราะพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปสู่เมืองที่ยั่งยืนและปลอดภัย พวกเขาจะได้สัมผัสกับประสบการณ์แห่งการฟื้นฟูสภาพประชากรของพระเจ้า โดยอาศัยอยู่กับพระเจ้าและอยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้า ประชากรของพระเจ้าจะดำรงอยู่ในความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ในสวนเอเดน แต่ในกรุงเยรูซาเล็มใหม่ เมื่อใดที่เรามีความเชื่อน้อย โปรดระลึกว่าพระเยซูทรงทราบความจริงเกี่ยวกับทุกสถานการณ์และทุกคน พระองค์ทรงเป็นองค์เจ้านายเหนือทุกสิ่ง พระองค์ทรงมีอำนาจในการปกครองสูงสุดและสมบูรณ์แบบเหนือคริสตจักรของพระองค์เสมอ พระองค์ทรงยึดประชากรของพระองค์ไว้อย่างมั่นคงชั่วนิรันดร์ หลักการที่หนึ่ง พระเยซูทรงรับรองกับคริสตจักรของพระองค์ว่าการเชื่อฟังคุ้มค่าเสมอ ในโลกที่มักให้ความสำคัญกับความพึงพอใจชั่วคราวและความสำเร็จทางโลก เราต้องถามตนเองว่าเราเต็มใจที่จะเลือกการเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าในระยะยาวมากกว่าความพึงพอใจที่ชั่วคราวหรือไม่ การที่พระเยซูทรงเรียกเราให้เชื่อฟังนั้นไม่ได้เป็นเรื่องของกฎที่ต้องทำตาม แต่เป็นคำเชิญไปสู่ความสัมพันธ์กับพระองค์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ซึ่งการเชื่อฟังของเรามาจากความไว้วางใจในพระลักษณะของพระองค์ พระสัญญาของพระองค์ และความดีของพระองค์ การไตร่ตรองเกี่ยวกับการตัดสินใจประจำวันของเราสามารถเปิดเผยให้เห็นว่าเราเชื่ออย่างแท้จริงหรือไม่ว่าการเชื่อฟังพระคริสต์จะนำไปสู่ความสมบูรณ์และการฟื้นฟูสภาพที่แท้จริง ในด้านใดของชีวิตที่คุณพบว่ายากที่จะเชื่อฟังพระเจ้า เมื่อพระบัญชาของพระเจ้าขัดกับความปรารถนาของคุณหรือวัฒนธรรมรอบตัวคุณ คุณจะตอบสนองอย่างไร คุณจะทำขั้นตอนใดเป็นพิเศษในสัปดาห์นี้ เพื่อให้ความสำคัญกับการเชื่อฟังในความสัมพันธ์ของคุณกับพระเจ้า ส่วนที่สอง คริสตจักรที่พึ่งพาตนเอง ประเด็นที่หนึ่งคือพระลักษณะของพระเยซู จงเขียนถึงทูตสวรรค์แห่งคริสตจักรที่เมืองเลาดีเซียว่า พระองค์ผู้ทรงเป็นพระอาเมน เป็นพยานที่สัตย์ซื่อและเที่ยงแท้ เป็นผู้ปกครองเหนือสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างตรัสว่า เมืองเลาดีเซียเป็นเมืองการค้าชั้นนำ เป็นศูนย์กลางด้านการธนาคาร สิ่งทอ และการแพทย์ของภูมิภาค รวมทั้งเป็นเมืองที่มั่งคั่งและพึ่งพาตนเองได้ ดังนั้นเราจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าสมาชิกของคริสตจักร ซึ่งรวมถึงผู้นำบางคนในอุตสาหกรรมดังกล่าว จะเป็นที่รู้จักในเรื่องของความมั่งคั่งและการพึ่งพาตนเอง พระเยซูทรงระบุพระองค์เองว่าทรงเป็นความจริงสูงสุด พยานที่สัตย์ซื่อและเที่ยงแท้ และผู้ปกครอง การยืนยันนี้สำคัญมากเมื่อพระองค์ทรงตำหนิคริสตจักรในเรื่องความเชื่อที่อุ่นๆของพวกเขา ประเด็นที่สองคือมุมมองของพระเยซู เรารู้ถึงการกระทำของเจ้า เจ้าไม่ร้อนไม่เย็น เราอยากให้เจ้าร้อนหรือเย็นไปอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะเจ้าอุ่นๆไม่ร้อนไม่เย็น ดังนั้นเรากำลังจะถ่มเจ้าออกจากปาก สำหรับผู้ที่อ่อนแอ พระเยซูทรงอ่อนโยนอย่างน่าอัศจรรย์ แต่สำหรับผู้ที่มั่นใจในตนเองและพึ่งพาตนเอง พระองค์ทรงแสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าพวกเขามากนัก คริสตจักรที่เมืองเลาดีเซียปราศจากความกระตือรือร้นหรือความขยันขันแข็ง ซึ่งสิ่งที่ตรงข้ามกับความรักไม่ใช่ความเกลียดชัง แต่เป็นความเฉยเมย เจ้ากล่าวว่าข้าร่ำรวยได้ทรัพย์สมบัติมากมายและไม่ขัดสนสิ่งใดเลย แต่เจ้าไม่รู้ว่าตนเองเป็นคนน่าสังเวชน่าสงสาร ยากไร้ ตาบอด และเปลือยกายอยู่ ช่างเป็นความแตกต่างที่น่าสนใจระหว่างคริสตจักรที่เมืองฟีลาเดลเฟียและเลาดิเซีย กล่าวคือคริสตจักรแห่งหนึ่งตกอยู่ในการต่อสู้ ซึ่งพระเยซูทรงเห็นและทรงเสนอกำลังพร้อมทั้งการปลอบโยน ผ่านทางการต่อสู้ที่พวกเขากำลังเผชิญ ในขณะที่คริสตจักรอีกแห่งหนึ่งมีชีวิตที่ง่ายดายและไม่มีความกังวลทางวัตถุในโลก ซึ่งพระเยซูทรงตำหนิพวกเขาว่า น่าสังเวชน่าสงสาร ยากไร้ ตาบอด และเปลือยกายอยู่ พวกเขามีทุกอย่างที่ต้องการ และนั่นนำไปสู่ความเฉื่อยชาในความสัมพันธ์กับพระเยซู การพึ่งพาตนเองของพวกเขาได้ทำให้พวกเขาตาบอดต่อความต้องการพระคริสต์ ผลจากการหลอกตนเองของผู้เชื่อก็คือ พวกเขาสามารถคิดผิดๆเกี่ยวกับตนเองว่าเข้มแข็งฝ่ายจิตวิญญาณ และไม่ตระหนักถึงความเปราะบางของตนเอง ซึ่งจะทำให้พวกเขาถูกเบี่ยงเบนความสนใจจากสิ่งที่เป็นของพระเจ้า การนับถือศาสนาเพียงแค่เปลือกนอก สามารถสร้างความรู้สึกชอบธรรมในตนเอง หรือการเคร่งครัดในกฎที่ปิดซ่อนหัวใจที่เย็นชาต่อพระเจ้า เราจำเป็นต้องดำเนินชีวิตในการสามัคคีธรรมอย่างใกล้ชิด และพึ่งพาองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสม่ำเสมอ เพื่อรักษาจิตใจของเราไม่ให้เย็นชาต่อพระเจ้า ซึ่งการมีสามัคคีธรรมกับผู้เชื่อคนอื่นๆ การศึกษาพระคัมภีร์ และการอธิษฐานช่วยให้เรารักษาการจดจ่อในเรื่องนิรันดร์กาล ในที่สุด พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงนำการสำนึกผิดในเรื่องบาป และฤทธิอำนาจที่จะดำเนินชีวิตที่ได้รับการไถ่ พระเจ้าผู้ทรงช่วยเราให้รอดทรงยึดเราไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ และทรงนำเราเข้าใกล้พระองค์ แม้เราอ่อนแอแต่พระองค์ทรงเข้มแข็ง ประเด็นที่สาม คือคำแนะนำของพระเยซู เราแนะนำเจ้าให้ซื้อทองคำที่หลอมให้บริสุทธิ์แล้วด้วยไฟจากเรา เพื่อเจ้าจะได้มั่งคั่ง ซื้อเสื้อผ้าสีขาวมาสวมใส่ เพื่อปกปิดความเปลือยเปล่าอันน่าละอาย และซื้อยามาทาตาของเจ้า เพื่อเจ้าจะได้มองเห็น ชาวลาดิเซียจะไม่พบความมั่งคั่งที่แท้จริงในทรัพย์สินทางวัตถุของพวกเขา แต่พระเยซูทรงเร่งเร้าคริสตจักรที่อุ่นๆ ให้แสวงหาทองคำที่หลอมให้บริสุทธิ์แล้วด้วยไฟจากพระองค์ ซึ่งแสดงถึงความมั่งคั่งฝ่ายจิตวิญญาณที่ไม่มีวันจางหาย พระองค์ทรงยื่นเสนอเสื้อผ้าสีขาวให้พวกเขาเพื่อปกปิดความเปลือยเปล่า ซึ่งเสื้อผ้าสีขาวนี้เป็นสัญลักษณ์ของความชอบธรรมของพระองค์ และพระองค์ก็ทรงยื่นเสนอยาทาตา เพื่อฟื้นฟูสายตาฝ่ายจิตวิญญาณของพวกเขา ของประทานเหล่านี้สะท้อนถึงความรอดและการฟื้นฟูสภาพที่มีเพียงพระเยซูเท่านั้นที่ทรงสามารถจัดเตรียมให้ได้ พระเยซูไม่ได้กำลังตรัสว่า จงลงมือทำงานเพื่อแก้ไขตนเองให้ได้ แต่พระองค์ทรงกำลังบอกผู้ที่พึงพอใจในตนเองว่า พวกเขามีความต้องการฝ่ายจิตวิญญาณอย่างมาก พระเยซูทรงกำลังบอกให้คริสตจักรมองดูพระองค์ เพราะพระองค์ทรงรักพวกเขา พระเยซูตรัสในพระกิตติคุณยอห์นว่า งานของพระเจ้าคือจงเชื่อในผู้ที่พระองค์ทรงส่งมา นี่คือสิ่งที่พระเยซูทรงกำลังเรียกคริสตจักรที่เมืองเลาดีเซียให้กระทำ เมื่อเราเชื่อว่าเราได้รับความรอดโดยพระคุณเพื่อกระทำความดี เราก็จะทำงานเป็นการตอบสนองอย่างเป็นธรรมชาติต่อผู้ที่พระองค์ทรงเป็นและสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำ เราว่ากล่าวและตีสอนผู้ที่เรารัก ดังนั้นจงกระตือรือร้นและกลับใจใหม่ พระเยซูทรงเรียกคริสตจักรที่อุ่นๆและพอใจในตนเองแห่งนี้ให้กลับใจใหม่และกลับมาหาพระองค์ พระองค์ทรงกำลังแสดงให้พวกเขาเห็นว่าการพึ่งพาตนเองและความเชื่อในพระเยซูเป็นแนวคิดที่ขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิง การตักเตือนและการตำหนิจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเครื่องหมายของความรัก พระบิดาผู้ทรงเป็นความรักทรงตีสอนลูกๆของพระองค์เพื่อประโยชน์ของพวกเขา พระองค์ทรงนำพวกเขาเพื่อไม่ให้ถูกลงโทษ การตีสอนของพระองค์เป็นการกระทำแห่งความรักซึ่งมีไว้เพื่อนำเราให้กลับใจใหม่และมีความสัมพันธ์กับพระองค์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ถึงแม้การตีสอนอาจไม่น่าพึงพอใจ แต่เช่นเดียวกับนักกีฬาที่ผ่านการฝึกฝนอย่างหนัก การตีสอนก็มีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขและเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับบุคคลไปสู่วุฒิภาวะฝ่ายจิตวิญญาณ พระเจ้าทรงตีสอนประชากรของพระองค์ผ่านทางวิธีการต่างๆ เช่น พระวจนะของพระองค์ คริสตจักรของพระองค์ ครอบครัวของผู้เชื่อ และการให้ผู้เชื่อเผชิญผลของบาปของตน ซึ่งการตอบสนองที่เหมาะสมของคริสเตียนต่อการตีสอนของพระเจ้า คือการสารภาพบาปของตน และยอมรับการตีสอนของพระเจ้าด้วยความถ่อมใจ ประเด็นที่สี่ คือพระสัญญาของพระเยซู เราอยู่ที่นี่แล้ว เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าผู้ใดได้ยินเสียงของเราและเปิดประตู เราจะเข้าไปรับประทานอาหารกับผู้นั้น และเขาจะรับประทานร่วมกับเรา ภาพของพระเยซูที่ทรงเคาะประตูแสดงถึงคำเชิญของพระองค์ไปสู่ความสนิทสนมและการสามัคคีธรรม คุณเต็มใจที่จะเปิดประตูให้พระองค์หรือไม่ พระเยซูทรงยืนอยู่อีกด้านหนึ่งของการกลับใจใหม่ พระองค์ทรงรับผู้ที่กลับใจใหม่ และพระองค์จะไม่ทรงปฏิเสธพวกเขาเลย เพราะพระองค์ทรงปรารถนาให้ประชากรของพระองค์ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ เชิญพระองค์เข้ามาในชีวิตของพวกเขา และมีส่วนร่วมในการสามัคคีธรรมที่แท้จริงกับพระองค์ ผู้ใดมีชัยชนะ เราจะให้เขามีสิทธิ์นั่งกับเราบนบัลลังก์ของเรา เหมือนที่เราได้มีชัยชนะและได้นั่งกับพระบิดาของเราบนบัลลังก์ของพระองค์ นี่เป็นพระสัญญาว่าผู้ที่มีชัยชนะจะได้ครอบครองร่วมกับพระคริสต์ในอาณาจักรแห่งอนาคต หลักการที่สอง พระเยซูทรงเรียกผู้ที่พึ่งพาตนเองให้กลับใจใหม่และพึ่งพาพระองค์ พระเยซูทรงเชิญชวนเราให้เปลี่ยนความสนใจจากความสำเร็จและความมั่นคงของเราไปสู่การพึ่งพาพระองค์อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อเรายอมรับว่าเราต้องการพระคุณและการทรงนำของพระเยซู เราจะเปิดตนเองสู่ฤทธิอำนาจของพระองค์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา แล้วเราก็จะได้สัมผัสความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริงในชีวิตของเรา ในด้านใดของชีวิตที่คุณพึ่งพาตนเอง เมื่อเผชิญหน้ากับข้อบกพร่องฝ่ายจิตวิญญาณของคุณ คุณจะตอบสนองอย่างไร คุณจะทำขั้นตอนใดเป็นพิเศษในสัปดาห์นี้เพื่อเสริมสร้างการพึ่งพาพระคริสต์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น พระเยซูทรงชมคริสตจักรที่ฟีลาเดลเฟีย แต่คริสตจักรที่เลาดิเซียได้รับการตำหนิ ข้อความสำคัญคือ พระเยซูทรงรับรองผู้ที่มั่นคงและเตือนผู้ที่พึ่งพาตนเอง ขอเชิญสงบใจและอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์และสัตย์จริง ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะอันเป็นอาหารอันอุดมสมบูรณ์ที่สุด ซึ่งช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอิ่มใจและมีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งมากขึ้น ขอพระองค์ทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมั่นคงในความเชื่อและมีชัยชนะเหนือทุกการทดลอง กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ